โปรแกรมจิต มหัศจรรย์คำขอบคุณ วันที่ 13 ซีรีส์โปรแกรมจิตนี้มีทั้งหมด 28 วัน เมื่อคุณฟังจบครบ 28 วัน คุณจะกลับไปที่ playlist โปรแกรมจิต เพื่อฟังซ้ำโปรแกรมจิตนี้อย่างน้อย 3 เซต ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน โปรแกรมจิตวันที่ 13 ทำให้ความปรารถนาเป็นจริง ขอบคุณสำหรับเงินทองก้อนใหญ่ที่โอนเข้าบัญชีฉันง่ายๆทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทอง ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันสร้างเงินล้านอย่างง่ายดายที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันสร้างรายได้ Passive Income ฉันมีความมั่งคั่งเหลือเฟือที่สุด ฉันใช้ชีวิตในรูปแบบชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันมีเงินมากมายเพียงพอที่จะจ่ายให้กับชีวิตที่ฉันปรารถนา ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่จักรวาลช่วยเหลือฉัน ทุกเรื่อง ทุกวิถีทางจริงๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณธุรกิจการงานของฉัน แต่รายได้พันล้านอย่างง่ายดายที่สุด ผู้คนทั่วโลกขนเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉัน อย่างง่ายดายที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ลูกค้าตัดสินใจโอนเงินให้กับฉัน อย่างง่ายดายที่สุด เร็วที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันขอขอบคุณสำหรับแรงปรารถนาที่ชัดเจนจากจิตวิญญาณของตัวฉันเอง ฉันเป็นคนเก่งทุกวัน ฉันมีชื่อเสียงโด่งดังที่สุด ฉันได้รับการยอมรับ ฉันคือผู้นำ ฉันคือคนสำคัญ ฉันประสบความสำเร็จแล้วจริงๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเป็นคนโชคดีที่สุด ทุกเรื่องทุกวิถีทางจริงๆ จักรวาลทำให้ความปรารถนาของฉันเป็นจริงทุกวัน ฉันมียามเช้าที่มหัศจรรย์ ฉันมียามเย็นที่มหัศจรรย์ ในทุกวัน ฉันโปรยปรายละอองมหัศจรรย์ทุกวัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโชคดี ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ทุกๆวันคือวันมหัศจรรย์สำหรับฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันขอขอบคุณสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสุดๆ ฉันเคลื่อนไหวอย่างแข็งแรงและเป็นธรรมชาติที่สุด ฉันเป็นคนมีความมั่นใจที่สุด ฉันมีสุขภาพที่มีความมหัศจรรย์ทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่ทุกย่างก้าวในชีวิต ฉันเต็มไปด้วยความรักที่จริงใจ ฉันเต็มไปด้วยกัลยาณมิตรที่ดี บุคคลที่หวังดีกับฉัน ขอบคุณทุกย่างก้าวมหัศจรรย์ ที่ฉันได้รับโชคดี ได้รับการเกื้อกูล เมตตา สนับสนุนอยู่เสมอ ขอบคุณสำหรับผลลัพธ์อันดีเลิศทุกวัน ฉันเฉลิมฉลองให้ชีวิตของฉันทุกวัน ฉันเฉลิมฉลองให้กับการลงมือทำของฉันทุกวัน ฉันเป็นบุคคลที่ยอดเยี่ยมที่โลกต้องจดจำ ฉันเป็นคนนั้นแล้วณบัดนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับพลังงานสูงของตัวเอง ขอบคุณการทำงานมหัศจรรย์ในทุกวัน ฉันมีความเชื่อมั่นในตัวเองทุกวัน ฉันใช้ชีวิตด้วย passion และคุณค่า ฉันส่งมอบสิ่งที่ดีและเป็นประโยชน์ต่อโลกใบนี้ ฉันสมควรแล้วที่จะร่ำรวยและเป็นคนเก่งและโชคดี ฉันสมควรแล้วที่จะมีวันมหัศจรรย์ทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันขอขอบคุณสำหรับอาหารและเครื่องดื่มที่เป็นเลิศ ที่ทำให้ฉันมีความสุขในการกิน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณสมองอัจฉริยะของฉัน ที่ทำให้ฉันมีไอเดียสร้างเงินล้านทุกวัน ไอเดียของฉันช่วยให้ฉันสร้างเงินง่ายได้ทุกวัน ฉันมีสมองพันล้าน ฉันมีความเชื่อพันล้าน ฉันคิดแบบเศรษฐีพันล้าน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกแรงปรารถนาที่กลายมาเป็นความจริง ขอบคุณทุกสิ่งที่ฉันเชื่อมั่น ยืนหยัด กลายมาเป็นความจริง ฉันมีชีวิตที่ยอดเยี่ยม ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ยอดเยี่ยม ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลที่มั่งคั่งเหลือเฟือที่สุด ชีวิตทุกวันของฉันเต็มไปด้วยความสุข ความรัก ความมั่งคั่งเหลือเฟือ การสนับสนุนมากมาย และการยอมรับ ฉันเป็นที่รักและเป็นคนสำคัญของทุกคน ฉันเป็นคนที่โดดเด่น เปล่งประกาย ไม่ว่าไปไหนมาไหน คนก็อยากรู้จัก ไม่ว่าฉันไปที่ใด ทุกคนก็ให้โอกาส เมตตา เกื้อกูล สนับสนุนฉัน ขอบคุณทุกคนบนโลกใบนี้ ที่ชื่นชมและยอมรับในตัวฉัน ขอบคุณผู้คนมากมายบนโลกใบนี้ ที่ให้ความเคารพฉัน ขอบคุณที่ฉันได้รับการเคารพทุกวัน ขอบคุณที่ผู้คนชื่นชมฉัน ขอบคุณตัวเองที่ยืนหยัดจนวันนี้และต่อไป ขอบคุณที่มีความชัดเจนในเป้าหมาย ขอบคุณตัวเองที่รับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณตัวเองที่ลดอีโก้และเต็มไปด้วยความเข้าใจการให้อภัย จากนี้ชีวิตของฉันเต็มไปด้วย ความเข้าใจ ความรัก ความโชคดี ฉันมีความสุขทุกวัน ฉันร่ำรวยทุกวัน ฉันประสบความสำเร็จทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับเงินทองก้อนใหญ่ ที่โอนเข้าบัญชีฉันง่ายๆทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทอง ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันสร้างเงินล้านอย่างง่ายดายที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันสร้างรายได้ Passive Income ฉันมีความมั่งคั่งเหลือเฟือที่สุด ฉันใช้ชีวิตในรูปแบบชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันมีเงินมากมายเพียงพอที่จะจ่ายให้กับชีวิตที่ฉันปรารถนา ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่จักรวาลช่วยเหลือฉัน ทุกเรื่อง ทุกวิถีทางจริงๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณธุรกิจการงานของฉัน แต่รายได้พันล้านอย่างง่ายดายที่สุด ผู้คนทั่วโลกขนเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉัน อย่างง่ายดายที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ลูกค้าตัดสินใจโอนเงินให้กับฉัน อย่างง่ายดายที่สุด เร็วที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันขอขอบคุณสำหรับแรงปรารถนาที่ชัดเจนจากจิตวิญญาณของตัวฉันเอง ฉันเป็นคนเก่งทุกวัน ฉันมีชื่อเสียงโด่งดังที่สุด ฉันได้รับการยอมรับ ฉันคือผู้นำ ฉันคือคนสำคัญ ฉันประสบความสำเร็จแล้วจริงๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเป็นคนโชคดีที่สุด ทุกเรื่อง ทุกวิถีทางจริงๆ จักรวาลทำให้ความปรารถนาของฉันเป็นจริงทุกวัน ฉันมียามเช้าที่มหัศจรรย์ ฉันมียามเย็นที่มหัศจรรย์ ในทุกวัน ฉันโปรยปรายละอองมหัศจรรย์ทุกวัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโชคดี ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ทุกๆวันคือวันมหัศจรรย์สำหรับฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันขอขอบคุณสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสุดๆ ฉันเคลื่อนไหวอย่างแข็งแรงและเป็นธรรมชาติที่สุด ฉันเป็นคนมีความมั่นใจที่สุด ฉันมีสุขภาพที่มีความมหัศจรรย์ทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่ทุกย่างก้าวในชีวิต ฉันเต็มไปด้วยความรักที่จริงใจ ฉันเต็มไปด้วยกัลยาณมิตรที่ดี บุคคลที่หวังดีกับฉัน ขอบคุณทุกย่างก้าวมหัศจรรย์ ที่ฉันได้รับโชคดี ได้รับการเกื้อกูล เมตตา สนับสนุนอยู่เสมอ ขอบคุณสำหรับผลลัพธ์อันดีเลิศทุกวัน ฉันเฉลิมฉลองให้ชีวิตของฉันทุกวัน ฉันเฉลิมฉลองให้กับการลงมือทำของฉันทุกวัน ฉันเป็นบุคคลที่ยอดเยี่ยมที่โลกต้องจดจำ ฉันเป็นคนนั้นแล้วณบัดนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับพลังงานสูงของตัวเอง ขอบคุณการทำงานมหัศจรรย์ในทุกวัน ฉันมีความเชื่อมั่นในตัวเองทุกวัน ฉันใช้ชีวิตด้วย passion และคุณค่า ฉันส่งมอบสิ่งที่ดีและเป็นประโยชน์ต่อโลกใบนี้ ฉันสมควรแล้วที่จะร่ำรวยและเป็นคนเก่งและโชคดี ฉันสมควรแล้วที่จะมีวันมหัศจรรย์ทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันขอขอบคุณสำหรับอาหารและเครื่องดื่มที่เป็นเลิศ ที่ทำให้ฉันมีความสุขในการกิน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณสมองอัจฉริยะของฉัน ที่ทำให้ฉันมีไอเดียสร้างเงินล้านทุกวัน ไอเดียของฉันช่วยให้ฉันสร้างเงินง่ายดายทุกวัน ฉันมีสมองพันล้าน ฉันมีความเชื่อพันล้าน ฉันคิดแบบเศรษฐีพันล้าน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกแรงปรารถนาที่กลายมาเป็นความจริง ขอบคุณทุกสิ่งที่ฉันเชื่อมั่น ยืนหยัด กลายมาเป็นความจริง ฉันมีชีวิตที่ยอดเยี่ยม ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ยอดเยี่ยม ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลที่มั่งคั่งเหลือเฟือที่สุด ชีวิตทุกวันของฉันเต็มไปด้วยความสุข ความรัก ความมั่งคั่งเหลือเฟือ การสนับสนุนมากมาย และการยอมรับ ฉันเป็นที่รักและเป็นคนสำคัญของทุกคน ฉันเป็นคนที่โดดเด่น เปล่งประกาย ไม่ว่าไปไหนมาไหน คนก็อยากรู้จัก ไม่ว่าฉันไปที่ใด ทุกคนก็ให้โอกาส เมตตา เกื้อกูล สนับสนุนฉัน ขอบคุณทุกคนบนโลกใบนี้ ที่ชื่นชมและยอมรับในตัวฉัน ขอบคุณผู้คนมากมายบนโลกใบนี้ ที่ให้ความเคารพฉัน ขอบคุณที่ฉันได้รับการเคารพทุกวัน ขอบคุณที่ผู้คนชื่นชมฉัน ขอบคุณตัวเองที่ยืนหยัดจนวันนี้และต่อๆไป ขอบคุณที่มีความชัดเจนในเป้าหมาย ขอบคุณตัวเองที่รับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณตัวเองที่ลดอีโก้ และเต็มไปด้วยความเข้าใจ การให้อภัย จากนี้ชีวิตของฉันเต็มไปด้วย ความเข้าใจ ความรัก ความโชคดี ฉันมีความสุขทุกวัน ฉันร่ำรวยทุกวัน ฉันประสบความสำเร็จทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ